เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ Set 50 Index Future มีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อหลังจากที่ เมื่อวานดูเหมือนจะค่อนข้างยืนได้ โดยในส่วนของตลาดบ้านเราเนี่ยก็เมื่อเปรียบเทียบกับตลาดภูมิภาคก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีก็คือ ลบไปในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ ในช่วงปิดตลาดเนี่ยกลับมาปิดบวกอยู่เล็กน้อยในส่วนของ Set 50 ที่ระดับ 1,014.20 จุด ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของมาตรการตัดงบรายจ่ายสหรัฐที่มีบทบังคับใช้ไปแล้วเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนว่าความกังวลดังกล่าวเนี่ยเริ่มจะจางหายไป แล้วก็ตลาดกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานที่จะมีการประกาศออกมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้มากกว่า โดยมีความคาดหวังในเรื่องของมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน จากเฟดต่อไป ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจยูโรโซนออกมาค่อนข้างอ่อนแอ ก็ทำให้ต้องติดตามกันต่อว่า ECB จะมีการส่งสัญญาณในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่ในการประชุม ของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในวันพฤหัสนี้ ก็ทำให้โดยรวมเนี่ยในส่วนของ sentiment การลงทุนก็ดูเหมือนจะกลับมาดีขึ้น แล้วก็ส่งผลให้ในส่วนของ Set 50 กลับมาทดสอบไฮเดิมบริเวณมีแนวโน้มจะกลับมาทดสอบบริเวณ 1,020 จุด ส่วน S50 S13 เนี่ยก็มีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องท่ามกลางความผันผวน ในส่วนของ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยมองว่าการเก็งกำไรในฝั่งรอง S50 S13 เนี่ยยัง สามารถทำได้แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 1,000 จุดส่วนสถานะใหม่ ให้หาจังหวะเข้าเปิดลองในช่วงที่ย่อตัวลงแต่ไม่หลุดระดับ 1,006 จุดใน ช่วงการซื้อขายระหว่างวัน สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้มองแนวโน้ม น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์เช่นเดียวกับราคาทองคำสปอต ที่ ยังน่าจะยืนเหนือระดับ 1,564 เหรียญได้ต่อเนื่องหลังจากที่ เมื่อคืนนี้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงไปในการซื้อขาย แต่ว่าก็กลับขึ้นมา ที่ระดับ 1,577 เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้อีกครั้ง โดยมองในส่วนของปัจจัยที่เข้ามาหนุน ก็มองว่าในเรื่องของความคาดหวังว่าธนาคารกลาง ต่างๆที่จะมีการประชุมในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะคงนโยบายในเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงินต่อไป ก็ทำให้มีความต้องการทองคำกลับเข้ามาในฐานะเครื่องมือประกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อ แม้ว่ายังคงต้องติดตามดูกันต่อในเรื่องของ มาตรการเพิ่มเติมที่อาจจะมีออกมาเพื่อลดผลกระทบจาก sequestration แล้วก็ในส่วนของการปรับลดสถานะการถือครองทองคำของกองทุน ETF ขนาดใหญ่อย่าง Spider Gold Trust ขณะที่ ล่าสุดเนี่ยมีการปรับลดสถานะถือครองทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 10 แล้วก็ทำให้สถานะการถือครองทองคำปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 1,253.28 ตัน ก็ถือเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 7 เดือน ก็ยังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อว่าจะมีการ ขายทองคำออกมาต่อเนื่องหรือไม่ ส่วน Gold Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวระดับ 22,560 บาทได้อีกรอบ แล้วก็ยังมีลุ้นว่าถ้ายืนเหนือบริเวณแนวต้านดังกล่าว น่าจะไปต่อที่ระดับ 22,740 บาท ขณะที่เมื่อวานเนี่ยเห็นนักลงทุนสถาบัน แล้วก็นักลงทุนต่างชาติกลับมา มีสถานะซื้อสุทธิในส่วนของ Gold Future หลังจากที่มีการขายออกมาต่อเนื่องในช่วง 2 วันก่อนหน้า แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสำหรับผู้ที่ถือสถานะลอง GFJ 13 อยู่ให้รอทำกำไรเหนือระดับ 22,560 บาท ส่วนสถานะใหม่ในจังหวะที่ย่อตัวลงมาระหว่างวันแต่ไม่หลุดระดับ 22,350 บาท แนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะลอง GFJ 13 เพื่อทำกำไรในช่วงสั้น สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะ rebound ได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ขณะที่ยังคงมีความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจจีนแล้วก็สหรัฐ โดยล่าสุดจีนมีการรายงานตัวเลขในภาคการบริการขยายตัวในเดือนกุมภาพันธ์ในอัตราที่ต่ำสุดในรอบ 5 เดือน ขณะที่อัตราการเติบโตในภาคโรงงานก็ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลาย ๆ เดือน ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยดูเหมือนจะมีความกังวลมากขึ้นต่อ ภาวะเศรษฐกิจของ จีน แล้วก็ในส่วนของแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันในอนาคต ขณะที่ในส่วนของผลกระทบจาก การตัด งบรายจ่ายของสหรัฐเองเนี่ยก็ มองว่าอาจจะทำให้ความต้องการน้ำมันในสหรัฐในปีนี้เนี่ยอ่อนแอลงอีก หลังจากที่ในส่วนของ EIA เนี่ยมีการรายงาน ตัวเลขอุปสงค์น้ำมันที่ อยู่ในระดับ ต่ำในปีก่อน ขณะที่ในส่วนของ ความตึงตัวของอุปทานน้ำมันจากทะเลเหนือแล้วก็ลิเบียเนี่ยดูเหมือนจะไม่สามารถบดบังปัจจัยลบ ที่มีเข้ามาในช่วงนี้ ทำให้ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เรามองว่าแนวโน้มยังน่าจะแกว่งตัวผันผวน อิงทางลงในระดับที่ต่ำกว่า 111 เหรียญได้อย่างต่อเนื่อง โดยการ rebound ที่อาจจะมี ระหว่างวัน ในช่วงที่ปรับตัวลงไปต่ำกว่าระดับ 110 เหรียญ แต่ก็ไม่น่าจะ ไปไหนได้ไกลนัก ขณะที่ในส่วนของ BRS 13 เนี่ยมองแนวโน้มยังไม่น่าจะยืนเหนือระดับ 3,320 บาทได้ในวันนี้ถ้าเห็นการ rebound ขึ้นมาระหว่างวัน โดยยังมีโอกาสลงทดสอบระดับ 3,278 บาทอีกครั้ง แนะนำสถานะ short BRS 13 ยังให้ถือสถานะต่อได้ โดยปิดตัดขาดทุนเมื่อผ่านขึ้นไปเหนือระดับ 3,320 บาท ส่วน USD Future เนี่ยมองแนวโน้มกลับมาอ่อนตัวลงอีกครั้งในวันนี้ หลังจากที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเริ่มอ่อนค่าลงมาหลังจากการปรับตัวขึ้นมาตลอดช่วงเดือนกุมภาพันธ์จากประเด็นเรื่องการตัดงบรายจ่ายของสหรัฐ ซึ่งในที่สุดก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้ แล้วก็ทำให้มาตรการดังกล่าวเนี่ยมีผลบังคับใช้ อย่างไรก็ตามการเจรจาระหว่างผู้กำหนดนโยบายก็ยังดำเนินต่อไป ทั้งข้อเสนอในการลดงบประมาณสวัสดิการสังคม แล้วก็การขึ้นภาษี ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อ ส่วนในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงานของสหรัฐที่จะมีการประกาศออกมาในวันศุกร์ ก็มองว่ายังไม่น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นมากนัก นักลงทุนก็ยังคาดหวังว่าเฟดจะยังคงมาตรการ QE ต่อไป แล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก ส่วนค่าเงินบาทในบ้านเราเนี่ยแกว่งตัว sideway ในกรอบ 29.70 ถึง 29.85 บาท มองว่าไม่น่าจะอ่อนลงตาม fund flow ที่ยังมีไหลเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้สำหรับในส่วนของ USDS 13 แนะนำให้หาจังหวะเปิด short บริเวณในช่วงที่อ่อนตัวลงมาแต่ว่าไม่ต่ำกว่าระดับ 29.90 บาท โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 29.97 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ